นี่ไปกิน KFC มา ไปกิน KFC มาน้ำ refill 2แก้ว 98 บาท นางบอกว่าใส่แก้วกลับมากินที่ห้องด้วยเดี๋ยวไม่คุ้ม นี่ อันนี้ตัวผมเองนะครับผม เป็น ทีแรกคิดว่าเป็นภูมิแพ้ ก็ไปดูอาการ ไปอ่านดูใน Google ปรากฏว่าไม่น่าจะเป็นภูมิแพ้ แต่ก็เขาซื้อให้เอามากินกันไว้ ปรากฏว่าเป็นไซนัส ยาแก้ไซนัส ยาแก้ไซนัสซื้อให้สองแผง นี่ อันนี้เป็นโคลอโรฟิลครับ ที่อีทโปงลางโฆษณา โคลอโรฟิล นี่ ในเมื่อสุขภาพต้องการ อันนี้เป็นไฟเบอร์ของตัวขายถูกครับผม ที่รักก็สั่งมา ถ้าเราสุขภาพไม่ค่อยดีเขาก็เลยเอามาขวาง เนี่ย บางคนบอกว่า ใครก็สู้พ่อแม่ไม่ได้ สู้ญาติพี่น้องไม่ได้ เดี๋ยวมันถูกต้องสำหรับบางคนนะ ที่เขา มันต้องดูว่าคุณอยู่กับใครมากกว่า ระหว่างบางคนพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก บางคนก็อยู่กับครอบครัวจนมีลูกมีเต้า บางคนญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือเกื้อกูลจนได้ดี แต่บางคนญาติพี่น้องก็ไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล เอาแต่กอบโกยผลประโยชน์ พอไม่มีผลประโยชน์ พอชีวิตไม่ได้ดีอย่างคนอื่นก็มาเหยียบย่ำ เหยียบย่ำ พูดถากถาง พูดดูถูกอะ พูดแบบฟังออกอะว่ามึงประสงค์ดีประสงค์ร้ายอะ อันนี้น้ำเนสท์เล่ซื้อมาแดกเอง คือบางคนเขาก็พูดถูกแหละ ใครจะสู้พ่อแม่ญาติพี่น้อง มันก็ถูกของเขา สำหรับคนที่เขาได้อยู่กับพ่อแม่ ได้เลี้ยงดูได้ พี่น้องได้ ญาติพี่น้องได้ช่วยเหลือเกื้อกูล แต่สำหรับตัวเรา ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาว่า เขาไม่มาอยู่ถึงวันนี้หรอก ไม่มาต่อสู้ชีวิตตัวคนเดียวหรอก ถึงคนรักอะ มีคนรักมันอยู่ไม่กี่ปีมันก็เลิกบางคน แต่มันก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เพราะเราก็ไม่ได้อยู่พ่อแม่ เราออกจากบ้านตั้งแต่ประถมมาแล้ว มีแฟนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เนี่ย ไม่สบายเขาก็ดูแล เราไม่ได้ทำตัวเป็นภาระอะไรที่เขาอยากจะทำ ก็เขาอยากจะทำก็ให้เขาทำ ถ้าเขาไม่ไหวเขาก็คงไม่มาทนลำบากกับเราหรอก มันขึ้นอยู่ความสบายใจของเขา เขาก็พอที่จะดูแลตัวเขาได้แล้วแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่มาดูแลเราหรอก อันนี้ตังค์จะจ่ายเองก็ไม่ให้จ่ายค่ายา จ่ายค่ายาเองก็ไม่ให้จ่าย คืออยู่กับใครก็ได้ที่มีความสุขอยู่กับใครก็ได้ที่เขาคิดว่า เขาอยู่แล้วสบายใจเราสบายใจ เออ ดูแลซึ่งกันและกัน คนอื่นเราก็อยากดูแลนะ คนที่ให้กำเนิดมาเราก็อยากดูแลกับพ่อเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณได้สร้างบ้านให้ ได้เลี้ยงจนแกเสีย ดูแลจนแกเสีย กับแม่แม่ก็มีครอบครัวใหม่ เราก็ได้ซื้อของใช้ ในบ้านให้เครื่องใช้ในครัวให้ มีเงินก็โอนไปให้แต่เราไม่เคยขอสักบาทเลยเวลาเราไม่มีก็หันไปหาใครไม่ได้ เออ เราก็ทำงานหนักตั้งแต่เรียนประถม หาเงินเรียนเองประถมมัธยม ต่อป.กีไม่ได้ไปเรียนก็หาเงินเรียนเองมาตลอดทำงานเองสร้างบ้านสร้างรถเองซื้อของใช้เอง ทำอะไรเองทุกอย่าง แบกปาล์มเก็บขี้ยางเขาตั้งแต่เรียนประถมนู่น ทำงานมาสารพัดสารเพทุกอย่างอะ เนี่ยพอภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันหมด เดี๋ยวก็เป็นโรคนู่นโรคนี่ก็เลยต้องดูแลตัวเองละแค่นี้จะกินยาดูแลตัวเองก่อน หลับฝันดี มีความสุขตื่นมาพรุ่งนี้ชีวิตสู้กันใหม่